โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกมไทยคอมพาร์ตกันด้วยนะครับ และในคลิปนี้เราจะมาสอนสร้างบ้านขนาดเล็กกันนะครับ ไปชมคลิปกันเลย โอเคครับ สิ่งของที่ใช้สร้างบ้านก็จะมีอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ให้ทุกคนหยิบออกมาเลยนะครับ หรือว่าจะเตรียมไว้ก็ได้ หรือจะ ดูผมสร้างไปแล้วก็เตรียมไปก็ได้นะ เราไปสร้างบ้านกันเลยนะ ไป โอ้ยครับขั้นตอนแรกนะครับ ก็จะวางบล็อกไปประมาณ3บล็อกนะครับผมนะ นับไปเลย1 2 3 แล้วก็เว้น3บล็อกนะครับ แล้วก็วางอีก3บล็อกนะครับ1 2 3เว้น3อะครับ โอเคครับขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้วางไม้ไว้แบบนี้เลยนะ นี่เลย วางให้เป็นแบบนี้เหลือช่องว่างอยู่1ช่องนะ แล้วแต่ทุกคนจะใช้ไม้อะไรก็ได้นะ สิ่งที่ต้องการเลยนะ แล้วก็วางปุ๊บอย่างนี้นะครับผมนะ แล้วก็วาง แล้วก็ทุบพื้นอย่างนี้เลย ไม่ทันก็ตามมาดูเอานะครับ ลืมเตรียมนี่แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอย่างนะครับ นี่ก็วางพื้นอย่างนี้เลยนะครับ ต่อไปนะครับให้เรานี่วางประตูไม้เบิร์ดนะครับ ประตูไม้อะไรก็ได้นะ ครับต่อไปเราจะมาทำหลังคานะ หลังคาเราก็จะทำประมาณนี้วาง อย่างนี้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  แล้วก็เว้นหนึ่งนะอย่าวางมุมนะไม่วางมุมนะ ตรงประตูเราก็ทุบออกอย่างนี้นะครับ โอเคเราก็จะวางรอบๆอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ แล้วก็วางเว้นเหมือนเดิม ไม่ต้องวางมุมนะ โอเค ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็จะวางขึ้นมาอย่างนี้รอบๆเลยนะ ตรงนี้วางมุมด้วยนะ โอเค แล้วก็วางอย่างนี้ ขึ้นมานะ มันจะเหลือช่องว่าง นี่อยู่ประมาณนี้เลย นะ โอเค ตรงนี้เราก็วางประมาณนี้ อันนี้เราก็ต้องวางอย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็อย่างนี้ อย่างนี้นะ แล้วก็วางอย่างนี้ อย่างนี้ หรือไม่วางก็ได้นะครับ ตามใจท่านผู้ชมเลยนะ แล้วก็วางขึ้นมา2บล็อก2บล็อก2บล็อกอย่างนี้ แล้วก็วางประมาณนี้ หรือเปล่านะ แล้วก็ วาง เดี๋ยว ดูก่อนนะ มันมืดแล้ว โอเค มา ถ้าวันวางได้ก็ถือว่าได้แล้ว โอเค แบบนั้นถูกแล้ว นี่ก็จะลักษณะแบบนี้นะ ก็วางอย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ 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 โอเคนะ มันก็จะได้ลักษณะบ้านอย่างนี้เลยนะ ต่อมาให้เราทุบไปประมาณ7บล็อก 2 3 4 5 6 7 โอเค ทำพอดีบ้านเลยนะ ทุบไป แล้วเราก็จะมาวางนี่ครับเป็น ท่อนไม้อาคาเซียนะครับ ก็วางไปเลย
Okay. Yeah.
นี่เลยนะ ก็วางมันก็จะได้ลักษณะ แบบนี้นะ ต่อมาให้เราวางเป็น นี่ ตรงกลางระหว่าง 3 กับ 3 นะ ก็คือบล็อกที่ 4 นั่นเอง แล้วก็วางอย่างนี้ ปุ๊บ นี่ มันก็จะได้แบบนี้ ต่อมานะครับ ให้เราวางประมาณนี้ มันก็จะได้ แบบนี้ แล้วก็ขุดอย่างนี้ไปประมาณ 3 3 นะ นี่ แล้วเราก็ทุบ แล้วก็เราก็จะวางรั้วมาอย่างนี้ อย่างนี้ นะครับ นี่ ก็จะวางประมาณนี้เลย นี่ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ถ้าติดบ้านก็ไม่เป็นไรนะ ต่อมาเราก็วางน้ำได้เลย วางน้ำ โอเค ต่อมาเราก็วางใบบัว แล้วแต่เราจะวางยังไงก็ได้นะ ตรงนี้ไม่เอา ไม่สวย ตรงนี้ โอเค ต่อมาครับวางนี่ประตูรั้วนะ วางไว้ตรงนี้ มาก็วางโคมไฟปุ๊บ ปุ๊บ แบบนี้ โอเคนะครับ ต่อไปนะ ก็คือตกแต่งยังไงก็ได้นะ จะเอาปลาอะไรลงก็ได้นะ หรือไม่ลงก็ได้ นี่ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับ อุ้ย เกือบแล้วเมื่อกี้ วางก็วางนี่ ผมก็จะใช้ประมาณนี้พอนะ ต่อมานะโคมไฟแล้วก็มาวางไว้ตรงกลาง หาจุดตรงกลางวางนะฮะ วางยากจังเลย นี่ โอเค เราก็จะมาปลูกต้นไม้ ต้นไม้เนี่ยต้องปลูกประมาณระยะห่างประมาณ 3 4 แล้วก็วางบล็อกที่ 6 นะ ก็ใส่กระดูกให้มัน นี่ มันจะได้ ต่างระดับก็ไม่เป็นไรนะ เราก็ไม่ต้องซีเรียสเท่าไหร่ หรือใครอยากได้ใหม่ก็ไม่เป็นไร ต่อมาครับดอกไม้นะครับ ที่จริง ผมขอเปลี่ยนแล้วกัน ขอเปลี่ยนแล้วกันนะตรงเนี้ย ต้นไม้มันใบไม้มันเยอะเกินนะ เราก็จะมาปลูกใหม่กันนะ วางประมาณนี้ปุ๊บ นี่ อยากได้เป็นต้นที่สูง โอ้โห โอเค นี่เราก็จะวางอย่างนี้เลยก็ได้ แล้วแต่เลย เราจะทำอย่างนี้ก็ได้ วางเอา จูงประมาณ4บล็อก แล้วเราก็วางใบไม้เลยนะ ออกมาประมาณ2บล็อก นะ นี่นะ สร้างเองเลยก็ได้ ไม่เป็นไร แล้วก็ทุบมุม ทุบมุม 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 โอเคนะ จะได้ลักษณะอย่างนี้ ออกมา ก็วางตรงนี้ ตรงนี้ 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 นี่เลย จะมาประมาณนี้นะ แล้วเราก็วางไม้ ท่อนไม้ตรงนี้ แล้วเราก็วาง โคมไฟ ปุ๊บ นี่ ดอกไม้สีแดงเราก็วางประมาณนี้ แล้วแต่อยากวางนะ อยากวางไงก็ได้นะ นี่ส่วนผมวางแค่นี้พอ ต่อไปครับ ด้านในบ้านนะครับ ในบ้านตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเตียงนะครับ ต่อไปก็เป็นพรม โอเค ต่อมาตรงนี้ก็จะเป็นหีบนะ ตรงนี้ก็เป็น แท็บดอนะฮะ ต่อไปก็เป็น อันนี้ก็เป็นหน้าต่างนะฮะ อันนี้ก็คือหน้าต่าง โอเค แล้วก็เราก็จะวาง แท็บ สแลบไว้ตรงนี้อีก1อันนะ เรามาเราก็จะวางเป็น เตาเผา โอเค เตาเผาเราก็วางประมาณตรงนี้ โต๊ะคราฟเราวางตรงนี้ แล้วก็ ตึ๊บชึบอย่างนี้นะ เตาเผา แล้วก็สโมก แล้วก็ ที่เผาแร่ เตาหลอม นะ ต่อไปเราก็วางขึ้นอย่างนี้ แนะนำนะครับ ให้วาง ให้มันลายไปฝั่งโน้นนะ ต่อมาครับเราก็จะวางอย่างนี้นะ ไม่ใช่สิ โอเค เราก็จะวางกระถางดอกไม้ปุ๊บ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ให้เราปรับนะครับ ปรับแถบร้อยให้มันขึ้นด้านบนอย่างนี้นะ นี่เลย ต่อมาอันนี้เราก็วางอย่างนี้เลยก็ได้นะ ต่อมาดอกไม้เราก็จะวางเป็นสีไหนก็ได้นะ ตามที่อยากได้เลยนะ โอเคนะ อันนี้เราก็จะ เปิด ก็ได้นะ โอเค บ้านก็จะ โอเคครับ สำหรับ บ้านก็สร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนดูเอานะครับนะ โอเค บ้านสวยไม่สวยผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะ นี่คือสอนสร้างบ้านแบบ กระตีดนะครับผมนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย